เรื่องเล่า ป้ายรถเมล์เที่ยวสุดท้าย ถนนสายนี้ตอนกลางวันดูปกติ รถผ่านไม่ขาด ร้านค้าเปิดเรียงกันสองฝั่ง แต่หลังเที่ยงคืนมันจะเงียบผิดธรรมชาติ เหมือนเมืองทั้งเมืองตั้งใจหลับไปพร้อมกัน และที่ป้ายรถเมล์เก่าใกล้สี่แยก จะมีรถเมล์สายหนึ่งที่ไม่ควรขึ้น ต้นรู้เรื่องนี้จากคำเตือนเล่นๆของคนแถวบ้าน ถ้าเห็นรถที่ไม่มีเลขสาย ไม่มีปลายทาง อย่าขึ้นเด็ดขาด ต่อให้มันเป็นคันสุดท้าย ต้นไม่เคยเชื่อ จนคืนหนึ่ง เขาเลิกงานดึก ฝนตกหนัก มือถือเหลือแบต สองเปอร์เซ็นต์ รถเมล์คันสุดท้ายเพิ่งผ่านไป แท็กซี่ไม่มี แอปเรียกรถขึ้นคำว่าไม่มีรถบริการ ป้ายรถเมล์มีเขาอยู่คนเดียว ไฟถนนกระพริบ น้ำขังสะท้อนเงาเหมือนกระจกแตก แล้วรถเมล์คันหนึ่งก็โผล่มาจากความมืด รถสีมน เก่า ไม่มีหมายเลขสาย ป้ายหน้ารถว่างเปล่า แต่ไฟในรถสว่างเกินจริง เหมือนไม่ใช่ไฟถนน แต่เป็นไฟในโรงพยาบาล รถจอดสนิท ทั้งที่ไม่มีใครโบก ประตูเปิดออกเอง พร้อมเสียงลมเย็นที่ไม่มีกลิ่นฝน ต้นลังเล หัวใจเต้นแรง แต่ขากลับก้าวขึ้นไปเอง ภายในรถมีผู้โดยสารนั่งอยู่เกือบเต็ม ทุกคนนั่งตัวตรง มองไปข้างหน้า ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครกระพริบตา ไม่มีเสียงคุย ไม่มีเสียงแจ้งป้าย ไม่มีแม้แต่เสียงเครื่องยนต์ ต้นนั่งลงตรงกลางรถ พยายามไม่มองใครนานเกินไป เขาสังเกตว่าทุกคนแต่งตัวต่างกันมาก บางคนใส่ชุดนักเรียน บางคนใส่ชุดทำงาน บางคนใส่เสื้อผ้าเหมือนคนป่วย แต่ทุกคนมีอย่างหนึ่งเหมือนกัน ไม่มีใครถือโทรศัพท์ รถออกตัว แต่ต้นไม่รู้สึกถึงการเคลื่อนที่ ถนนข้างนอกเหมือนถูกดึงถอยหลัง เหมือนโลกภายนอกกำลังถอยหนีรถคันนี้ ผ่านไปไม่รู้กี่นาที รถก็หยุด ไม่มีป้าย ไม่มีถนน ข้างนอกเป็นพื้นที่ว่างสีเทา เหมือนหมอกแข็ง ผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งลุกขึ้น เดินลงไปอย่างเงียบๆ ทันทีที่เท้าเธอแตะพื้น ร่างของเธอค่อยๆจางลง เหมือนภาพที่ถูกลบทีละส่วน ไม่มีเสียง ไม่มีการดิ้นรน เธอหายไป เหมือนไม่เคยมีตัวตน ต้นเริ่มหายใจไม่เป็นจังหวะ เขาหันไปถามคนข้างๆ นี่ รถไปไหนครับ ชายคนนั้นหันมา ยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่มีความรู้สึก ไปส่งคนที่ไม่มีใครรอแล้ว ต้นขนลุก คำว่ารอ ดังก้องในหัว รถวิ่งต่อ หรือบางทีมันอาจไม่เคยวิ่ง ป้ายถัดไปมีผู้โดยสารลงอีก แล้วอีก ทุกครั้งที่มีคนลงที่นั่งจะว่าง แต่ความเงียบจะหนักขึ้น ต้นเริ่มสังเกตว่า เงาของเขาบนพื้นรถ เริ่มจาง เหมือนถูกแสงกลืน มือถือในกระเป๋าดับไปเอง ทั้งที่แบตยังเหลือ ต้นลุกขึ้น เดินไปด้านหน้า จะถามคนขับ แต่กระจกหน้าคนขับไม่สะท้อนหน้าใครเลย เบาะคนขับว่างเปล่า พวงมาลัยหมุนเองช้าๆ มีเพียงป้ายเล็กๆ ติดอยู่ข้างคอนโซล รถเที่ยวสุดท้าย ไม่รับคนที่ยังมีที่ไป ต้นทรุดตัว หัวใจเต้นแรง เขาหันกลับมา ผู้โดยสารที่เหลือกำลังมองเขา ไม่ใช่ด้วยสายตา แต่ด้วยความรู้สึกเหมือนถูกประเมินค่า เสียงประกาศดังขึ้นจากทุกทิศทางในรถ ผู้โดยสารที่ยังไม่ลง กรุณาเตรียมตัว พื้นรถเริ่มเย็น แข็ง เหมือนคอนกรีต อากาศหนาขึ้น หายใจลำบาก ต้นพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกมา